โดนโดนโดน โอ้ โอ้โอ้โอ้ขาดซะละ โอ้สุดเสียงเลย เอ้ย โอ้ โอ้ย แห้งคัก สวัสดีครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ มื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าเติบพี่น้อง ประมาณสามโมงนี่แหละห้วยซีซีแล้ววะนี่ตะเวนสูงเติบแล้ว มาซ้ำไม้เก่าครับพี่น้อง ก็ล่มแหน่จะน้อยเด้อมื้อนี้แต่ว่าบ่แห้งปานใด มากับพานแหล่ครับมื้อนี้ พูดพี่น้องนั่งโจโคอยู่ อ่า เข้าไม้เดียวกันเลยครับนี่เข้าไม้เก่าเนี่ยครับนี่ มื้อนี้ยิงปลาโดตัวนึงอยู่นี่แหละ <laughs> ได้หลาย ตัวแล้วล่ะครับอยู่นี่ ได้มุด แน่ได้ ส่วนมากได้ลงเอาละหลาย ไม้นี่มัน พันเตา ไปทางไหนบุมื้อนี่ สิสอดออกมาหาเฮาบ่ ว่าได้ออกบ้านพันเตามื้อนี่ ก็สิออกมาให้เขาแล้วเดี๋ยวเบิ่งอยู่บ่ได้ดอกน้อง <laughs> เข้าเส้นแล้วมันเข้าเส้นแล้วพี่น้อง <laughs> ลงทงลงท่านี่โอ้ยเสียงนกกาเว้านี่คักขนาดเลยพี่น้อง หน้านี่มันหนา นกกาเว้าห้องห้องโอ้ย เทิงห้องแห้งเทิงห้องมวน หางเทียกับมวนหางเทียกับรำคาญหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้องได้ห้องดีดี แต่ว่าก็ความสุขของเขาหนูว่า หากินไปหากินมันไป เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องคนป่ายังบุบอนอยู่ อยู่ใต้อุ้ม ตอนนี้มันกะซี่มันมืดเนี่ยเด้อพี่น้องมันเพราะว่ามัน ใต้ห่มครับอีตะเวนขึ้นสวยอีกจักหน่อยเนี่ยก็สิแกล้งดอกแถวนี้ แกล้งกว่านี้ นี่เป็นที่เหลี่ยม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ขึ้นยางแป๊บ เอ้ยเอ้ยโอ้หลุด โอ้ โอ้ย หลุดแล้วปึ๊ดมานึง โอ้ย โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้องเลย โอ้ มันบ่สอดบ่เหรอ ปื้อหลุดดังปึ๊ดมานึง ปาด โอ้ย ขึ้นมาเพิ่งกันนะมันเป็นยังไงหลุด ปลาขึ้นจนลงแล้วเนาะเขายิ่งไหม มันบังแต่แล้วบ่มั่นใจว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้น โอ้ย บังแรกก็บ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยดินหลุดปึ๊ดพะนะ อืม จังไดวะ มันบ่ทะลุบ่ ห้วย บ่เห็นห้อยเลย ปลาหลุดปึ๊ดพะนะพี่น้องเอ้ย ถึกมินบ่ เก็ดบ่ค่าเลยนี่ โอ้ <laughs> บ่ได้แคบแล้วพี่น้องบาทแรก โอ้โห มาง่ายบ่เนาะปลาปานนี้เนาะ ปลาบ่มีร่องรอยเลยพี่น้องนึกว่าเก็ดติดติดมานำดึงบักแข้งเด้มันปึ๊ดปึ๊ดหลุดเนาะ สงสัยถึกมินพี่น้องโอ้ เอาไหมเอาไหมครับแก้มือไหม <laughs> เดี๋ยว โอ้ ปลาลอยไม้ยิงบ่ทันพี่น้องเอ้ยมาแต่ทางพุ่น โอ้ย เร็วครับมาขึ้นอยู่ดี โอ้ยขึ้นมองบางซ้ำ มาเหยียบบนนอกบัด เดี๋ยวรอเบิ่งไม้พี่น้อง โอ้ บังพี่น้องบังโอ้ย บัง บังโอ้ยยิงจังได ขึ้นแล้วเดี๋ยว จะจริงนะ โอ้ยบังเงานี่ บังคักบังแน่แท้ เพียกไปใส่กับบ่ได้บัด ชิบหายแล้ว แล่แล่แล่ ปื้อตัวใหญ่เด้เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยมันเห็นคนวะ โดนเต็มเต็ม โดนโดนโดน โอ้ โอ้โอ้โอ้ขาดซะละ โอ้ สุดเสียงเลย เอ้ย โอ้ โอ้ย แห้งคัก โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ใจหมุนออกป้องนี่ก่อน ยังบ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไว้ว่าดุดเด้อ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้เฮ้ย คือปัดสั้น
ว้าย เอาอีกแล้ว
นู่นไปเลยหรือเปล่านี่
ว้ายมันเป็นดูเป็นหนึ่ง
โอ้ย มันตัวใหญ่เนาะ
ลอยเลยที่บัด
ลอยแล้วโอ้ โอ้ย ลูกขาดแท้ลักษณะนี้ ลูกยังบ่นี่ ยังอยู่เลย
ยัง
โอ้
เสียงมันดิ่นแห้งเนาะ
ตัวใหญ่คักพี่น้องเลย ยังอยู่เลยลูกนะ ยังอยู่ แต่มันหลุดท่าใดนี่
เต็มเต็มเลยดิ
ปื้อก็เต็มเต็มเลยแล้ว
ยะ
ที่แรกก็สู้รูอยู่นี่มันบังคอนเนี่ยยิงบ่ได้นี่นี่บังคอนเนี่ย เนี่ยตอนนี้ยิงบ่ได้เลยพี่น้อง มันนี่ออกไปผุนออกไปผุนคุณออกมาขึ้นพี่ว่ามันสิขึ้นหันโผล่ขึ้นนี่บ่นี่มันเห็นคน โอ้ เป็นแนวใดเนาะ
มันเป็นจังได
มันเป็นจังไดกระดอกกระเดียดจังมื้อนี้ ปื๊ด มันถือหม่องไหนมันคือหลุดวะ โอ้ปัดมันนึงเนาะมันหันไป โค้งยังละบัด ยิงทั้งหน้าเลยเด้ ว่าสิกอกปากมันคือสิบ่เข้าบ่บ่ถือปากว่าเร็วเบิ่ง
ถือกล้องบ่
ปื๊ด มันตัวใหญ่
เบิ่งปืนยัง
คือลูกหักเลย
ลูกยังยังอยู่
ยังอยู่มันบ่
ลูกก็เป็นสัน
ลูกหักติ
ๆบ่หักดอก
ติ เฮ้ย มันหลุดจังได โอ้ ปะโถปะโถ
ลูกเป็น
ฮะ
ที่หลุด
คือหลุดได้ บ่โง่บ่หยังเด้ ปัดมาหนึ่งเนาะ
ตึงเสียงไปแห้งจี
ที่แรกตึงเลยแล้วนี่ตึง โอ้ยพี่น้องเอ้ยตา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 ย ปื๊ดตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ยปลาโดตัวนี้ เป็นจังไดวะมือนี่โอ้ โอ้ บ่อยากพาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตะเวนอยู่ไสล่ะ ค่ำเติบแล้ว เอาจนว่าค่ำ โอ้ เอาครับพี่น้อง บ่มาแล้วล่ะครับมื้อนี้ ยิงสองเสียหลุดถึงสองเสีย มื้อนี้บ่มาพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ซำปลาโด โอ้บ่อยากพัก จนว่าสิค่ำ ผ่านแหลกก็ไปบ้านแล้ว เดี๋ยวมือหลังจังสิมาแก้มือดอกพี่น้องโอ้คักอีหลี ปลาโดใหม่นี่ ตะเว้นก็ต่ำแล้วพี่น้อง ผ่านแหลกก็เข้าบ้านก่อน ไปพี่น้อง มือหนามือหนาแก่มือไหม เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิมาแก้มือหรอกครับ <laughs> โอ้ขนาดมือนี่ สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน ไปเข้าบ้าน